จากตัวอย่าง Attack on Titan ในซีซั่นที่ สี่ รีไวล์นั้นตายจริงหรือไม่ในคลิปนี้นะครับมีคำตอบใครไม่อยากโดนสปอยก็ให้ปิดคลิปนี้ไปเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายเลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประเด็นนะครับว่ารีไวล์นั้นจะตายไหมใน Attack on Titan ในซีซั่นที่ สี่ นี้ สืบเนื่องมาจากว่านะครับตัวอย่างของ Attack on Titan ในซีซั่นที่ สี่ หากใครดูนะครับจะเห็นภาพที่รีไวล์นั้นค่อนข้างสะบักสะบอมเลย จนเกิดเป็นข้อสงสัยเลยครับว่าเฮ้ยจากตัวอย่างนี้แปลว่ารีไวล์นั้นจะตายหรือเปล่าในซีซั่นนี้ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับก่อนคุณจะรับชมคลิปนี้นะครับเป็นการเฉลยแบบเต็มๆคุณนั้นนะครับหากไม่อยากจะโดนสปอยเลยเกี่ยวกับ Attack on Titan นะครับให้ปิดคลิปนี้ไป เพราะมีสปอยแน่นอนแต่หากไม่แคร์อะไรนะครับอยากรู้เรื่องบางส่วนก่อนแล้วแล้วก็ก็นะครับสามารถรับชมคลิปนี้ต่อได้เลยนะครับแต่เตือนแล้วนะว่าจะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นสปอยโอเคแล้วกันนะครับแต่ก่อนที่คุณจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ โดยช่องของเราง่ายๆเลยนะครับจะกลัวโดนสปอยหรือเปล่านั้นเราจะเขียนไว้ในหัวคลิปเลยแหละครับว่าคลิปนั้นสปอยหรือคลิปนี้ไม่สปอยนะครับก็สามารถตามรับชมได้อย่างง่าย ๆ และเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยสำหรับภาพตัวอย่างของ Attack on Titan นี้นะครับที่เห็นว่ารีไวล์ของเราสะบักสะบอมซะเหลือเกิน หลายคนคงสงสัยว่านะครับมันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ได้อย่างไรจากตรงไหนกันแน่นะครับในเมื่อเหตุการณ์ในริเบริโอที่ทางด้านพวกของรีไวล์ได้ทำการบุกไปนะครับรีไวล์ของเรานะครับก็รอดพ้นปลอดภัยชัยโยโหฮิวขนาดนั้น มันจะมีเหตุการณ์อะไรนะครับหรือใครกันแน่ที่สามารถนะครับสร้างอาการบาดเจ็บนี้ให้กับรีไวล์ได้นะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าบุคคลนั้นนะครับที่ทำให้รีไวล์ของเรานะครับเจ็บปางตายได้ก็ต้องเป็นคู่แค้นคู่อริของเขาอย่างทางด้านซีคเยเกอร์นี่เองโดยมันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากอนิเมะ Attack on Titan นะครับในซีซั่นที่ สี่ กับ อี พี ที่ เก้า นะครับโดยเป็นเหตุการณ์จากที่รีไวล์นั้นนะครับได้ถูกผู้ใหญ่สั่งการมาให้ทำการควบคุมนะครับทางด้านของซีคเยเกอร์ซึ่งจะเห็นจากตัวอย่างนะครับว่าจะเป็นแบบป่าเต็มไปหมดเลยใช่ไหมล่ะครับหลายคนคงงงว่าเฮ้ยเป็นป่าแล้วมันจะไปควบคุมนะครับทางด้านของซีคเยเกอร์ผู้ที่เป็นไททันได้อย่างไร เราต้องอย่าลืมนะครับว่าเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินั้นถ้าอยู่ในป่าหรือในที่ที่แบบว่าสามารถยึดเกาะได้มากๆนะครับคนที่ใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินั้นก็จะได้เปรียบแบบสุดๆ ซึ่งทางด้านรีไวล์นะครับก็เป็นคนหนึ่งที่จะได้เปรียบแบบสุดๆด้วยเช่นกันนะครับเพราะปกติแล้วพี่แกก็โหดสัตว์รัสเซียอยู่แล้ว เมื่ออยู่ในสถานที่นะครับที่ตัวเองได้เปรียบนะครับจึงเป็นที่ที่มันดีที่สุดเลย ในการที่จะควบคุมทางด้านของซีคเยเกอร์นะครับหากซีคเยเกอร์นั้นทำการหักหลังพวกของรีไวล์ทางด้านของรีไวล์นั้นนะครับก็สามารถนะครับใช้เครื่องย้ายสามมิติในการเจือนเนื้อนะครับของทางด้านซีคเยเกอร์ได้ทันที ซึ่งในตัวอย่างเราจะเห็นว่าทางด้านของรีไวล์นั้นนะครับทำการต่อสู้นะครับกับเหล่าฝูงไททันวิปริตนะครับซึ่งฝูงไททันวิปริตพวกนี้นั้นนะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นไททันวิปริตที่รีไวล์ไม่รู้จัก แต่เป็นเหล่าบรรดาลูกน้องของเขานะครับที่กลายร่างเป็นไททันวิปริต แต่หลายคนคงสงสัยว่าแล้วทำไมการอยู่ดีๆถึงกลายร่างเป็นไททันวิปริตได้ โดยต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เลยนะครับพรรคพวกของทางด้านซีคเยเกอร์ที่มาเข้าร่วมนะครับกับชาวพาราดี โดยพวกเขานั้นนะครับก็แฝงตัวเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเชฟทำอาหารเอยหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งพอเป็นเชฟแล้วนะครับเหล่าผู้ใหญ่นะครับฝั่งพาราดีนะครับก็มากินอาหารกันหรือว่ามาทำอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นนะครับก็มักจะชอบในการกินไวน์ซึ่งไวน์นะครับที่ทางด้านนะครับเชฟในการทำการใส่เข้าไป ก็จะมีบางส่วนนะครับเป็นน้ำไขสันหลังของทางด้านซีคเยเกอร์ ซึ่งผลกระทบจากการกินนะครับไวน์ที่มีส่วนผสมนะครับของทางด้านน้ำไขสันหลังของซีคเยเกอร์ คนคนนั้นนะครับจะทำตามคำสั่งของซีคเยเกอร์แล้วหนึ่งและคนคนนั้นนะครับก็จะกลายเป็นไททันวิปริตซึ่งส่วนตรงนี้นะครับก็เคยเปิดเผยมาแล้วใน Attack on Titan ในซีซั่นที่ สี่ ตอนที่ไททันวิปริตนั้นหล่นลงมานะครับเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย คือก่อนหน้านี้นะครับเป็นมนุษย์ปกตินั่นแหละ แต่ด้วยพลังนะครับการคำรามของทางด้านซีคเยเกอร์จึงทำให้นะครับเหล่าผู้คนที่ว่าได้กินนะครับน้ำไขสันหลังของทางด้านซีคเยเกอร์ไป ก็จะกลายเป็นไททันวิปริตในทันที จึงทำให้นะครับก็เป็นเรื่องยากของรีไวล์แล้วนะครับก่อนหน้านี้รีไวล์นั้นก็จะได้เปรียบนะครับเรื่องชัยภูมิของเขาในการที่เขานั้นนะครับจะต่อกรกับทางด้านซีคเยเกอร์ที่เป็นผู้ครอบครองพลังไททันสัตว์ป่า แต่เมื่อต้องมาเจอนะครับกับเหล่าบรรดาฝูงไททันวิปริตที่เป็นลูกน้องของตนเอง จึงทำให้รีไวล์ในช่วงแรกนั้นนะครับก็ไม่กล้านะครับหรือว่าไม่อยากจะทำเหล่าบรรดาลูกน้องของตนเอง แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับด้วยความที่ว่ารีไวล์นั้นจะต้องจัดการนะครับเหล่าบรรดาลูกน้อง ทางด้านรีไวล์นั้นจึงจัดการนะครับในการฆ่านะครับลูกน้องของเขาลงไปนะครับที่เป็นไททันวิปริตและจัดการนะครับในการต่อสู้กับทางด้านของซีคเยเกอร์จนในท้ายที่สุดแล้วนะครับซีคเยเกอร์ผู้ที่ครอบครองพลังไททันสัตว์ป่านะครับก็ไม่สามารถต่อกรกับรีไวล์ได้อีกหนึ่งครั้ง และก็ถูกรีไวล์นะครับทำการจับตัวไปในการขึ้นรถม้านะครับซึ่งสภาพของซีกในตอนนั้นก็ถือว่าแย่เลยแหละครับเพราะว่าถูกหอกสายฟ้านะครับทำการทิ่มตัวเอาไว้ไม่ให้ขยับเขยื้อนได้นะครับแต่ว่าซีกของเราก็ใจสู้ใช่เล่นเลยแหละครับก็คือตายเป็นตายเลยทำการดึงหอกสายฟ้านะครับออกจากตัวเองนะครับแล้วก็ระเบิดออกมาจนบาดเจ็บสาหัส ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆ ก็ดูเหมือนว่าจะเรียบร้อยดีใช่ไหมแหละครับรีไวล์นั้นเป็นผู้ชนะแล้วก็เป็นคนจัดการนะครับทางด้านผู้ครอบครอง พลังไททันสัตว์ป่าอย่างทางด้านซีเกียเกอร์ไปได้อย่างง่ายดายแต่ด้วยความประมาทของทางด้านของรีไวล์ด้วยเลยครับโดยการที่เขาประมาทจึงทำให้ซีเยเกอร์นั้น จึงเกิดแรงระเบิดนะครับที่แบบขั้นสูงเลย จนทำให้นะครับทางด้านรีไวล์บาดเจ็บปางตาย ก็จะเป็นเหมือนในภาพนะครับในตัวอย่างในซีซั่นที่ สี่ ที่ทุกคนได้เห็นเลยแหละครับกับสภาพของรีไวล์นั้นที่เกือบตายเลยนะครับซึ่งไม่แน่เหมือนกันนะครับหากรีไวล์นั้นไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากเพื่อนของเขาเขาก็คงจะไม่รอดชีวิตแล้วโดยคนที่ช่วยเหลือทางด้านของรีไวล์นั้นนะครับก็คือทางด้านของฮันจินะครับที่มาเจอรีไวล์โดยบังเอิญ จึงทำให้รีไวล์นั้นก็รอดพ้นจากความตาย แต่ว่าสภาพนะครับก็สะบักสะบอมใช่เล่นเลย เพราะเขานั้นนะครับจะต้องเสียนิ้วตัวเองไปนะครับ สองถึงสาม นิ้วด้วยกัน แล้วก็เป็นอาการบาดเจ็บที่มันหนักด้วยนะครับซึ่งการเสียนิ้วของรีไวล์นั้นเป็นผลกระทบด้วยนะครับต่อรีไวล์ในอนาคต เพราะเนื่องจากว่าปกติแล้วรีไวล์นั้นนะครับเขาจะมีความสามารถในการใช้นะครับดาบในการจัดการศัตรูนะครับแต่นี่นะครับเมื่อสูญเสียนิ้วไปนะครับจึงทำให้สไตล์การต่อสู้ของเขาในตอนนี้มันไม่ทรงพลังเหมือนเดิมแล้วนะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งตัว ที่ถูก nerf มากๆเลยเลยครับในช่วงหลังของ Attack on Titan ในซีซั่นที่ สี่ ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นการสรุปและกันเผื่อใครยังเกิดข้อสงสัยนะครับในตัวอย่าง Attack on Titan ในซีซั่นที่ สี่ ว่าสรุปแล้วรีไวล์ตายไหมนะครับถ้านับเหตุการณ์นะครับตาม spoil ยังไม่ตายแน่นอนนะครับใครที่เป็นสาวกของรีไวล์นั้นก็สบายใจได้เลยแหละครับว่ารีไวล์นั้นอาจจะไม่ตายก็ตามทีแต่ว่านะครับก็จะถูก nerf บทลงมากๆเลยในอนาคตข้างหน้า เนื่องจากว่านะครับก็เข้าใจได้แหละเนาะตัวละครตัวนี้มันเก่งซะเหลือเกิน การ nerf ตัวละครตัวนี้ไปนะครับจะทำให้ไททันหลายคนนั้นได้แสดงฝีมือ หรือโชว์บทบาทของพี่แกมากๆเลยแหละครับแต่อนาคตนั้นเราจะได้เห็นช็อตเท่ๆของรีไวล์แน่นอน ขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับในการ spoil ส่วนนี้เพราะว่านะครับบางท่านอาจจะอยากจะรู้แค่ว่าสรุปแล้วรีไวล์ตายหรือไม่นะครับอันนี้ก็ตอบให้แบบชัดเจนอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าไม่ตายแน่นอน และใครนะครับมีข้อสงสัยในส่วนไหนของ Attack on Titan สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลย จะทำคลิปแบบนี้ให้อีกครั้งนะครับก็คือทำให้เสมอเลยแหละ และทุกคลิปนะฮะถ้าคลิปไหนเนี่ยมันไม่ spoil ในต้นคลิปนะครับก็จะเขียนไว้เลยว่าไม่ spoil แต่ถ้าคลิปไหนเป็นการ spoil บอกเรื่องราวนะครับบางส่วนของ Attack on Titan ก็จะเขียนไว้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบในรูปแบบไหนก็รับชมรูปแบบนั้นได้เลยนะครับตามความชอบตามความถนัดของตนเอง และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับรออะไรล่ะครับกด Subscribe ได้เลยนะครับในช่องของผม และอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าอยากจะดูอะไรคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ